สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ รีวิวสวิงพร้อมด้ามครับ ตัวนี้คือสวิงนะครับกับด้ามครับ ด้ามกับตัวสวิงเนี่ยผลิตมาจากสแตนเลสนะครับ ไม่เป็นสนิมครับ เหมาะกับงานทะเลได้ครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนรับประกันได้ เรามาดูด้ามก่อนครับ ด้ามตัวนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดสี่ขนาดคือเมตรห้าสิบ สองเมตรสิบ สองเมตรห้าสิบ และสามเมตรครับ เวลามันยืด ยาวได้สุดนะ ตรงนี้คือมันหดครับ มันสามารถยืดและหดได้ครับ อ่า เรายืดสุดแล้วเราก็หมุนล็อกอย่างนี้ครับ มันก็จะแข็งแรงละ ถ้าเราจะหดเราก็หดลงอย่างนี้ครับลูกค้า มันมีอยู่ทั้งหมดสามล็อกครับลูกค้า เนี่ยสามล็อก เป็นสามช่วงลูกค้า อยู่ทั้งหมดสามช่วง นะครับ ตัวที่สาธิตคือตัวเมตรห้าสิบนะครับ ตัวที่สามเมตรจะยาวกว่านี้ลูกค้า อ่า ต่อมาเรามาดูตัวสวิง สวิงตรงนี้สามารถพับเก็บได้ลูกค้า สะดวกในการพกพา จัดเก็บได้ง่ายครับ ไซส์ตัวนี้คือไซส์เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบเซนติเมตร เรามาดูกันครับ เนี่ยครับ เราก็ยืดออกมา แล้วก็ตัวนี้ใส่ เส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้ ห้าสิบเซนติเมตรลูกค้า ความลึกของสวิงนะ เจ็ดสิบเซน ผลิตมาจากสายแร็กเก็ต สายตีเทนนิสครับ รับประกันว่าเหนียวทนแน่นอน ตัวนี้ครับ เวลาใส่ ก็หมุนใส่ในเกลียวตัวนี้ได้เลย ตัวสวิงนะลูกค้ามันจะมีอยู่สามไซส์ด้วยกัน คือเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบเซนติเมตร คือตัวที่สาธิตนี้นะครับ แล้วเราจะมาดูตัวนี้ ตัวนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบห้าเซน นี่ครับ สี่สิบห้าเซนก็จะประมาณนี้ แล้วก็ สามสิบห้าเซนก็จะเล็กลงมาอีก นี่ครับ สามสิบห้าเซนก็จะเล็กลงมาอีกลูกค้า ทั้งหมดนะลูกค้า สามไซส์ ราคาลูกค้าราคา ราคาของ สามสิบห้า เซนนี้ ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาท สำหรับความยาวของด้าม หนึ่งเมตรห้าสิบ แล้วก็ สี่สิบห้า เซนตัวนี้นะลูกค้า เริ่มต้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทของด้ามที่ยาวเมตรห้าสิบเหมือนกัน ส่วนตัวนี้นะลูกค้า ห้าสิบ เซนติเมตรนี้ตัวใหญ่สุดเลย ราคาเริ่มต้น สองร้อยแปดสิบเก้า บาท ของด้ามเมตรห้าสิบ ทั้งหมดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ มีส่วนลดและส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ขอบคุณครับ